สวัสดีค่ะ ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะ ค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัว
อือฮึ
แล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะ ไม่ได้
ค่ะ
ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเอ่อไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใส่แว่นดู ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยก็เลยสั่ง
อืม
ทีคอนแทค
อืม อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อือฮึ
ชัดขึ้น ดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เป็นนะคะคุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหล
อืม
หยุดไหลก็ก็ดีขึ้น
อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก็ตอนแรกเลยอ่ะ ตามันจะสู้แดดไม่ได้เลย แล้วก็แฉะแสบคัน คันยี่จนตานี่เขียวหมดเลย ก็เลยลองสั่งกิน
แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากทานแล้วก็เลยเออ ชุดแรกก็โอเค ข้างเนี้ยหายดีเลยอ่ะข้างเนี้ย
ค่ะ คือตาแจ่มแจ๋วเลยใช่ไหมคะ
แจ่มใช่ค่ะบอกดีมากเลยอ่ะบอกข้างนี้แจ่มละตอนนี้นะดูเฟซไม่ต้องใส่แว่นตา
อ๋อ
แต่ถึงจะเป็นก็ไม่ต้องใส่แว่นตาอ่านได้แล้วหนังสือ
อือฮึ อ๋อโอเค
ก็เลยว่าเออมั่นใจ
ตอนแรกพี่เป็นตาตามัวมองไม่เห็นเป็นวุ้นในตาเลยตัดสินใจลองดู
ค่ะ อืม อืมค่ะ
พี่ก็เลยลองดูลองกล่องแรกก็ยังเออรู้สึกว่านี่พอกล่องที่สองพี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยตอนนี้นะ
อืมค่ะ ตอนนี้ก็คือมองเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเห็นบอกเมื่อก่อนมองไกลๆมองกระจกตัวเองก็ไม่เห็นเลยมองไม่เห็นตัวเอง
มองเห็นชัด อืม ยังอยากจะมองหน้าตัวเองว่าเออใช้ครีมอันนี้มันทำไมหน้าเรามันคล้ำมันอะไรพี่ก็มองไม่เห็นไงแต่ตอนนี้พี่มองเห็นได้หมดพวกน้องๆมานั่งอยู่นี่พี่ก็มองเห็น
อืมค่ะ ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ ๆ มีน้ำตาออกบ่อย เช็ดอยู่เรื่อยอะ
แล้วหลังทานล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังทานค่ะ
ทานก็ดี พอทานไปแล้วมันก็ใสขึ้นนะ ตามันก็ใสขึ้น มองเห็นชัด
ตานี่ไม่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้เนี่ย
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว สบาย
ขับรถอย่างนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแว่นแว่นสายตา
ไม่ต้องพึ่งแว่นตาแล้วค่ะ
บางคนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็น
เรา
ค่ะ
ตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือเปล่าอย่างนี้แหละ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย